สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับในมื้อนี้มาฟังการ ซ้อมบทสู่ขวัญทหารเกณฑ์นะครับ ก็ใกล้ ถึงเวลาเดือน พฤศจิกายนนะครับของทุกปี ทหารเกณฑ์ผลัดสองนะครับก็ จะได้ไปรายงานตัวเข้าประจำการแล้ว เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่พ่อพราหมณ์ หลายๆท่านจะได้มีโอกาสได้ไปสู่ขวัญให้ลูกให้หลาน เพื่อเป็นกำลังใจในการเตรียมตัว ในการไปรับใส่ศาสตร์เนาะกลับมาฟังกันนะครับ บทสู่ขวัญทหารเกณฑ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สี สีมือนี้แม่นมืองามยามนี้แม่นยามดี สุขใจสี สวัสดี ลาโภนะโมพุทธายาขอเดชาเดโช องค์พุทโธ ธัมโมสังโฆให้มาปกป้องคุ้มพี่คุ้มน้องเจ้าบ้านนาโพ ตำบลนาโพ ทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่รวมทั้งสุมพี่น้องของเจ้าคู่สุขคน เออบัดนี้ มือนี้บุขาพ่อพระเอกราชบุญอาจกสิได้ ขอโอกาสอนุญาตบัดนี้เลิกดีแล้วสิสู่ขวัญ เนื่องในโอกาสนี้นายอาทิตย์ลิไทยสงตอนนี้สิไปเป็นทหารรับราชการหารกาด้วยศรัทธาถึงแล้วจึงจัดพิธีบอกกล่าวเพื่อเป็นกำลังใจให้ทอนเท้าเข้าสิได้จากลา จึงขออัญเชิญองค์ไทย เทวราชราชา ผู้มีหูตาทิพโย สวรรค์ถึงฝ่าโปรดได้มาถูกสันหันลงมาทั้งลุมมหาสุมมัวภูขาอย่าลอสาอยู่นานมาประทานพรให้อวยชัยถูกหมู่ให้ได้โยสืบสร้างกุศลแท้ มนุษย์คน บัดนี้ได้เริ่มต้นเข้าสู่พิธีการขอประทานเดชะชนะภัยทั้งหลายด้วย มหาระรวย ราบรื่นทำแนวใดก็ให้ง่ายให้สบายผ่านพ้นผลใดดังประสงค์ เออบัดนี้สุมหมู่เฮาพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยายทุกคนมวลพร้อมเชิญเข้ามานั่งล้อมพร้อมเพียงกันถูกไฟ มากระจาย อ้อมไว้เป็นแนวรวมแม่นห่วมกัน ตอนสำคัญแล้วเด้อทำพิธีบายสีอ่อนงามเป็นตาอ่อนซ่อนแสนสะอ่อนแท้แท้แลแล้วประทับใจ มีเป็นพวงดอกไม้ สลับสี ดีสวยเด่นไพมาเห็นแล้วก็ต้องมองแล้วได้อิ่มตา ห้อยเป็นพวงไรยาได้เป็นซองมองเห็นกลีบซอกสันมันเหลื่อม สร้างเงียมตามมีทั้งยอดช่อฟ้าประดับประดาตกแต่งแย่งทอใดผัดแห่งเปื่อมบ่ลืมแล้วประทับใจ ยอประทานมาให้บูชาพาขวัญสู่เปิดประตูรับตอนขวัญเจ้าให้เต่ามา ย้อนว่าสีแก่นหลานายอาทิตย์ลิไทยสองตอนนี้เตรียมตัวเด้ออย่าเพ้อเด้อเท่าบัดนี้ถึงเท่าแล้วเตรียมใจรีบด่วน จวนเวลาแล้วบัดนี้สิหนีแล้วแม่นห่างไกล เสียไปเป็นทหารกาอาสาให้น้องพี่ป่องไพลีให้หมู่เจ้า ให้เนายังอยู่สบายลูกผู้ชายจริงแท้บ่มีแวเป็นอื่นวันแรกขึ้นสู่มืออย่ามีดื้อต่อธรรม พิธีกรรมมือนี่มีสื่อว่าบายสีเพื่อให้มีมงคลสู่ขวัญเข้าในเนื้อ บางเถื่อขวัญของเจ้า ไปเน่าไพรอยู่ในป่าไปเที่ยวหาหมากไม่ นำชะนีข้างข้างลิง หรือไปอิงอยู่กำทำใหญ่พาลานหินถ้าได้ยินเสียงโห่ให้เต่า มาเดือเท่าหรือเจ้าไปในดาวส่วนปรึกษาดารดาษภากามานซอสันหอมกลุ่มสุมใจ อย่ามัวเผลอไผแล้ว ได้ยินเสียงให้เจ้าเต่ามันถึงเข้าเจ้าแล้วให้มาพี่อย่าอยู่นานหรือสำราญอยู่พ้นตะวันแดงแสงสาดส่องเจ้ายินเสียงก้าวห้องเฮียขวัญเจ้าให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย หรือเจ้าไปทางบุญเดินเดินมอนออุ่นคุณไปเดินอยู่ห่างทางกำวางใด หรือเจ้าไปทางพุนบิ๊กซีทวีกิจหรือโลตัสโลบินสันพุนบอกอมาเดินอย่าอยู่นาน หรือเจ้าไปทางลานเกมมวนทางใดหรือเจ้าลงไปไทยเที่ยวเวินทางบุญบุญเจ้าไปทางค่ายวิชาการอยู่ใส่แน่เจ้าอย่าแวนี่นั่นวันนี้ให้ด่วนมา ว่ามาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ้ย ขวัญแข็งให้เจ้ามาอยู่แข็งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวแขนใส่ ก็ให้มาเต่ามาห่มทางขวัญนมแหลกขวัญข้างขวัญเอวบางท้องเกี่ยวทางขวัญคิ้วแหลกขวัญตาขวัญกายา งามดีก็ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปทางกำไปไฟทางเหนือขวัญเจ้า ไปลงเรือลองแพ้ทางบุญบุญเจ้าไปทางกำตะวันตกให้เจ้าดวน ขวัญเจ้ามวนอยู่พูนได้ยินแล้วให้เต่ามาว่ามาอยู่ ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าไปทางพุนทางลาวหรือพม่าขวัญได้ยินยาสาคราวนี้ให้ดุงมา หรือเจ้าไปทางพุนทางช่องจอมหรือช่องเมฆกินสเต็กแสบแสบแอบลีอยู่วางใด เรือเจ้าไปทางพูนทางเวียงจันทน์ให้เจ้าเต้ายาไปยาวมือนี้ได้ยินแล้วให้ด่วนมา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย แม่นาที ทางน้ำกันเห็นควันให้รีบส่งมาเด้อปูนาโค ยานาคีนาคน้ำให้นำอยู่ว่าทรงควรว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย เออคันแม่นขวัญมาแล้วกายใจให้เจ้าเตือนให้เจ้าได้แซมสื่นฟังขอจากพ่อพราม ยามเจ้าไปเป็นทหารแล้วให้เจ้าอยู่ในแถวตามระเบียบเรียบอาวุธถูกต้อง ยามท่องให้ชัดคำยามครูฝึกกล่าวยามการกระทำให้ขาดเข่งเจ้าอย่าเก่งลื่นคอวินัยแท้อยากคืนนั่งเรือยืนทุกท่าไปมาให้มีท่าผู้บังคับบัญชาย่อมถูกต้องพ้องเจ้าอยากขีนได้ยินนกหวีดฮ้องต้องเตรียมกายรีบรูดพร้อมทั้งชุดให้ถูกต้องมองขวาซ้ายให้แล่นไว สวมหัวใจทหารกา ฝึกวิชากระบวนยุทธยุทธวิธีนักรบแท้ยามีแพ้ให้ห่าวหานหมอบหรือคลานเดินวิ่งกิ้งไปให้มีทาสภาวิชาให้เจ้าได้สำเร็จล้วนได้มวลใจ ให้เจ้าจำเอาไว้ ยามนอนให้ระลึกนึกถึงพ่อแม่เจ้าให้นำคุมคุ้มครอง ตามคันลองของเจ้าเอาศาสนาเป็นที่เพิ่งให้ถึงคุณพระรัตนตรัยโยสุมือคือแล้วให้มันเพียร เวียนใส่หัวใส่เก่าเอาหัวใจอภิวาทชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งเทินไว้อย่าหวั่นไหว ถึงเวลาเจ้าได้กลับเต้า ขึ้นมาทางบิดามารดาห่วงหาตัวเจ้าเอาจุดทหารงามโก ใส่มาโชว์พ่อและแม่ให้ได้แลอยู่บ้านทหารกาบาดตาวมา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ยเออคันแม่นขวัญมาแล้วพรำสีเล่าแถมบอนตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือหล่นขอทุกคนทวนนารับเอารีบด่วนขอเชิญชวนพี่น้องพ้องท่านได้รับเอาเด้อสิทธิการิยตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโช ชัยโย นิจจังขอให้เจ้านี่ได้มีทรัพย์เนืองนองเงินไหลกองทองไหลมาแม่นสุวรรณบ่มีเว้นอันแม่นขอเข็นให้ ให้มีชัยเหนือทุกหมู่ให้ได้อยู่แซมซอยเย็นจอยอยู่สุวรรณ อันว่าโชคลาภนั้นให้ไหลหลังมาโหมสมหัวใจทุกคนปรารถนาเอาเด้ออย่าได้เผลอไผลแล้วมีสติอยู่ทุกเมื่อ ให้มีหล่นมีเหลือได้กินทานอยู่สู่เมื่ออย่ามีพร่องขาดเขินคนสรรเสริญย่อยยองสมควรเดินทานพระนิพพานเป็นที่ตั้งสาแล้วโคสู่คนเด้อ ชายตัวภวังชายามังคลังสุขังพลังก็ขาดเทิน สาธุ ครับนี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะบทสู่ขวัญทหารเกณฑ์นะครับไปทหารเกณฑ์ นะท่านพ่อพามท่านใด อยากจะได้บทนี้นะ ซึ่งบทนี้ก็อยู่ในชุดที่หนึ่งของคู่มือสู่ขวัญนะ เป็นคู่มือสู่ขวัญออนไลน์ของกระผมเองนะครับเอกราชบุญอาจ นะครับก็โทรเข้ามาเด้อ นะมาบูชากันได้ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง โทรเข้ามาครับ กลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ